โลครับ ซีโร่ครับตัวแรกให้แล้ว อยู่นี่ ตัวแรกนะ เดี๋ยวแม่แกะแป๊บหนึ่ง นี่ตัวแรกนะคะ อีก2ตัวครับโล อีก2ตัวครับ มา เร็ว อีก2ตัวครับ ซีโร่ครับ ซีโร่ครับ ได้แล้ว อีกตัวหนึ่ง นี่นะคะ น้องคาบให้เมื่อกี้ ซีโร่อีกตัวหนึ่งครับ ซีโร่อีกตัวหนึ่งครับ เร็ว โลโลโล มาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่ เอาก่อน ไหน พอข้ามไม่เสร็จแล้วก็มานอนดู นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่อีกตัวหนึ่ง อ้าว โอเค นี่ตัวที่3ซีโร่ครับ ครบ3ตัวแล้วครับ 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 อย่าลืมตัด2ตัวนะ งวดที่แล้วซีโร่ให้702เหรอโลก เกือบถูก3ตัวตรง งวดนี้จะ3ตัวตรงไหมนะ อย่าลืมตัด2ตัวนะคะ ซีโร่ไปแล้ว บ๊ายบาย